ยินดีต้อนรับสู่คราวเกียร์ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญและทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียุคใหม่ด้านการบิน ยานยนต์และกลาโหมวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งยังคงประจำการอยู่ในกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือ Mirage 2000 โดยเฉพาะบทบาทของมันในปี 2025 ภายใต้การใช้งานของฝรั่งเศสและอินเดีย เครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ลำนี้ได้พิสูจน์ตัวเองมานานหลายทศวรรษ และในวิดีโอนี้เราจะมาดูสเปคปรับปรุงใหม่ล่าสุด และคุณสมบัติที่ทำให้มันยังคงมีความสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ มิราจ 2000 พัฒนาโดย Dassault Aviation ในช่วงปลายยุค 1970 เดิมทีถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาสำหรับกองทัพอากาศฝรั่งเศส ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงต่อเนื่อง โดยมีรุ่นที่ใช้งานในประเทศต่างๆ เช่น อินเดีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และไต้หวันในปี 2025 ทั้งกองทัพอากาศอินเดียและฝรั่งเศสยังคงใช้งาน Mirage 2000 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ ทั้งในการครองอากาศโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจโจมตีแม่นยำจุดเด่นของ Mirage 2000 คือดีไซน์ปีกแบบเดลต้าซึ่งเพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพทางอากาศ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ Mirage 2000 คือระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบยุคแรกที่ใช้เทคโนโลยีนี้ ช่วยให้การบังคับควบคุมแม่นยำและตอบสนองเร็วขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความคล่องตัวสูง เครื่องยนต์ของมันคือ SNEC MAM 53P2 Turbofan ที่ให้แรงขับประมาณ 21,000 ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมท 2.2 และมีรัศมีปฏิบัติการต่อภารกิจประมาณ 1,500 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและภารกิจ ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธ Mirage 2000 ได้รับการอัปเกรดหลายครั้งโดยเฉพาะในอินเดียภายใต้โครงการปรับปรุง Mirage 2000i ซึ่งรวมถึงเรดาร์ RDY2 ที่ทันสมัยสามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้ดีขึ้นอีกทั้งยังมีจอแสดงผลดิจิทัลใหม่ คอมพิวเตอร์ภารกิจและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการพัฒนาให้พร้อมสู้รบในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูง เครื่องบินสามารถติดอาวุธได้หลายแบบ เช่นขีปนาวุธ MICA ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และอาวุธนิวเคลียร์อินเดียได้ปรับแต่ง Mirage 2000 ให้เหมาะกับภารกิจโจมตีแม่นยำในสถานการณ์จริงมาแล้วหลายครั้ง ความสามารถในการปรับใช้งานหลายรูปแบบถือเป็นจุดแข็งของ Mirage 2000 ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีลึกการสนับสนุนภาคพื้นดิน การลาดตระเวน หรือการปฏิบัติภารกิจขัดขวางทางอากาศ Mirage 2000 ก็สามารถทำได้ทั้งหมดอีกทั้งยังขึ้นบินจากรันเวย์สั้นได้ดีทำให้เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่สูง เช่นแถบหิมาลัย ซึ่งเป็นเหตุผลที่กองทัพอากาศอินเดียยังคงให้ความสำคัญกับเครื่องบินรุ่นนี้แม้ว่าจะมีเครื่องบินใหม่อย่างราเฟลและสุ 30 MKI แล้วก็ตามสำหรับฝรั่งเศสถึงแม้จะเริ่มถ่ายโอนบทบาทไปยังราเฟลแล้วแต่มิราจ 2000 ก็ยังคงประจำการในบางฝูงบินใช้ในการฝึกฝนและบางภารกิจ อีกจุดเด่นหนึ่งคือเรื่องการซ่อมบำรุงมิราจ 2000 มีต้นทุนในการดูแลรักษาที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่แบบ 2 เครื่องยนต์ ซึ่งทำให้สามารถส่งออกภารกิจได้บ่อย โดยเฉพาะในช่วงสงครามหรือภาวะฉุกเฉิน โครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนก็มีอยู่แล้วในหลายประเทศ เช่นอินเดียจึงยังคุ้มค่าที่จะลงทุนต่ออายุและอัปเกรด ในปี 2025 มิราจ 2000 ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่มีความสำคัญ ไม่ใช่เพียงเพราะประวัติศาสตร์หรือความคลาสสิกของมัน แต่เพราะมันยังคงให้สมรรถนะที่เชื่อถือได้ ทั้งความเร็วความคล่องตัวและความสามารถแบบอเนกประสงค์เมื่อรวมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดทำให้มันพร้อมสำหรับภารกิจในสนามรบยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ สนับสนุนภาคพื้นดินหรือโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำมิราจ 2000 ได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่าสมกับการลงทุน แม้ในอนาคตมิราจ 2000 อาจไม่ได้ประจำการไปอีกหลายสิบปีหากไม่มีการอัปเกรดเพิ่มเติม แต่สถานะในปัจจุบันและผลงานที่ผ่านมาทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินรบที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบิน นักวิเคราะห์และผู้สนใจด้านกลาโหมนี่คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จทางวิศวกรรมและการออกแบบที่ยืดหยุ่น หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหาร เครื่องบินรบและระบบอาวุธล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราคราวเกียร์ที่นี่เรานำเสนอเนื้อหาที่แม่นยำ พร้อมด้วยความหลงใหลในทุกจังหวะของพลังเทคโนโลยี